มาพูดถึงในส่วนของผลคูณเชิงเวกเตอร์กันนะครับ เขาบอกว่าเอาเวกเตอร์ j กับเวกเตอร์ k ไปทำอะไรกันครับ cross กันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้เวกเตอร์ i ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเดินตาม ทิศปกติเนาะ มันก็จะได้เวกเตอร์ i ธรรมดาเนาะ เวกเตอร์ k กับเวกเตอร์ j ครับผม cross กัน อันนี้สวนทิศไหมสวนทิศปกติเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสวนทิศแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับก็จะได้ลบใช่ไหมนะครับ ก็จะเป็น0นะครับ เพราะว่าทิศเดียวกัน cross กันได้0นะ เราอยากได้เวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v เราก็ต้องเขียนเวกเตอร์ u เข้าไปก่อนในแถวที่ 2 แล้วก็ค่อยตามด้วยเวกเตอร์ v ในแถวที่3เนาะ แล้วก็ข้างบนก็เป็น i j k ใช่ไหมครับ พี่นกขอเขียนตัวนี้ในรูปเมทริกก่อนนะ i j มีไหมไม่มีเนาะ ก็จะเป็น0นะครับ แล้วก็ k ก็จะเป็น3เนาะ ทีนี้เวกเตอร์ v นะครับ ก็จะกลายเป็น i j แล้วก็ k เป็นลบ1นะครับ ก็เอาไปแทนนะ 2 0 3 1 2 ลบ1นะครับ เครื่องหมายตรงนี้คืออะไรพี่นกเขาคือ det ครับ อันนี้เป็น det 3คูณ3ใช่ไหมครับ เป็นคูณลงลบคูณขึ้นแล้วกันเนาะ ก็คือเขียนเพิ่มแบบนี้ใช่ไหมครับ คูณลงได้ 0i เนาะ คูณลงได้ 3j คูณลงได้ 4k เนาะ อันนี้ก็จะได้ 0k 6i แล้วก็ไอตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ 2j เนาะ คุณนกจะเอาคูณลงไปลบคูณขึ้นนะ คูณลงคืออะไรพี่นก ก็คือตัวข้างล่างนี่แหละตรงนี้นะ คูณ i 3j แล้วก็ 4k เนาะ ส่วนคูณขึ้นนะครับ ก็จะมี 0k 6i ลบ 2j นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากระจายลบเข้ามา มันก็จะได้ลบ 6i บวก 2j ก็ i ก็มีตัวเดียวเนาะ j มีกี่ตัว 2 ตัวนะครับ ก็เอาไปรวมกันนะครับ ก็จะได้ 5j นะครับ แล้วก็ k มีตัวเดียวเนาะ ก็คือเป็น 4k เนาะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะ เวกเตอร์ v cross กับเวกเตอร์ u นะครับ เขียน i j แล้วก็ k เนาะ แต่ในบรรทัดที่ 2 นะ เราจะต้องเอาในส่วนของเวกเตอร์ v ขึ้นก่อนนะ ก็จะกลายเป็น 1 2 ลบ 1 แล้วก็ตามด้วยเวกเตอร์ u นะครับ 2 0 3 แบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ det 3คูณ3ก็ต้องต่อหลักเพิ่ม ก็คือแนวตั้งเพิ่มอีก 2 หลักเนาะ มันก็จะได้แบบนี้นะ ก็คูณลงลบคูณขึ้นนะ ได้ 6i ลบ 2j 0k นะครับคูณขึ้นนะครับ 4k 0i 3j ก็เอาคูณลงไปลบคูณขึ้นนะ ลงก็จะกลายเป็น 6i 2j 4k 0i บวก 3j เนาะ ก็จะกลายเป็น 6i ก็จะเป็นลบ 5j ลบ 4k ใช่ไหมครับ สังเกตอะไรไหมครับ ตัวนี้กับตัวนี้ อย่าง 6i เนี่ย ตัวหนึ่งมีลบ ตัวหนึ่งไม่มีลบ 5j ตัวหนึ่งมีลบ ตัวหนึ่งไม่มีลบ 4k ตัวหนึ่งมีลบ อีกตัวหนึ่งก็ไม่มีลบ เพราะฉะนั้นทฤษฎีบทนะครับที่บอกว่าเวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v จะเท่ากับลบของเวกเตอร์ v cross กับเวกเตอร์ u เนาะ เวกเตอร์ 2 ตัว cross กันได้ 9i บวก 6j บวก 3k เนาะแต่ว่าเวกเตอร์แรกเนี่ยมันจะติด m ใช่ไหมครับ ก็เขียน ijk เนาะ i j แล้วก็ k นะครับ ก็เอาอันแรกไปวางก่อนนะ 1 1 m ลบ2 1 แล้วก็ 4 แบบนี้เลยนะ แล้วก็ได้เท่าไหร่บ้างอ่ะก็ได้ 9i บวก 6j บวก 3k นะ มาจากไหนพี่นก มาจากตรงนี้นะ อันนี้การหา det ใช่ไหมก็ต้องเพิ่มอีก 2 หลักก็คือหลัก i กับหลัก j เนาะ ทีนี้ก็หา det นะครับ3คูณ3เนาะ คูณลงครับผมได้ 4i คูณลงครับได้ลบ 2m j นะครับ อันนี้คูณลงได้ 1k เนาะ คูณขึ้นได้ลบ 2k mi ได้ 4j เนาะ ทีนี้ก็คูณลงลบคูณขึ้นนะ คูณลงมีใครบ้าง 4i ลบ 2m j บวก 1k เนาะ ส่วนคูณขึ้นนะครับ ก็จะมีลบ 2k บวก mi บวก 4j เนาะ ก็กระจายลบเข้ามาเลยนะ ก็จะได้4ลบ m พิกัด i เนาะ แล้วก็ j ครับผม ก็เอาสัมประสิทธิ์มาบวกลบกันนะ ลบ 2m ลบ 4 ทั้งหมด j เนาะ เอาตัว k นะครับ เอาสัมประสิทธิ์มาบวกลบกันนะ ได้ 1k กับ 2k ได้ 3k นะ แล้วเราก็จับสัมประสิทธิ์หน้า i หน้า j หน้า k เท่ากันเนาะ ก็คือเทียบสัมประสิทธิ์นั่นเองเนาะ 9i กับตัวนี้ 4 ลบ m ได้ลบ5เนาะ ก็จะได้ลบ5เหมือนกัน โอเค ก็ตอบ m เท่ากับลบ5นะครับ การหา พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยคือขนาดของเวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v นะ เราก็เขียน i นะครับ เขียน j แล้วก็เขียน k เนาะ อันแรกนะครับเขาให้มาแล้วนะ ให้มาเป็นเวกเตอร์แล้วนะครับ เราก็ทำได้เลยเนาะ แล้วก็เขียน 3i ลบ 2j แต่ไม่มี k เนาะ แล้วก็ตัวนี้ครับ 0i 3j 4k เนาะ แล้วก็เพิ่มอีก 2 หลักนะครับ โอเค แล้วก็คูณลงลบคูณขึ้นนะ ลบ 8i 0 j 9k 0k 0i 12j นะครับ คูณลงลบคูณขึ้นนะ คูณลงก็มีลบ 8i กับ 9k นะครับ แล้วก็ลบด้วย 12j เนาะ อันนี้ก็ง่ายเลยดิใช่ไหมก็เป็นลบ 8i ลบ 12j แล้วก็บวก 9k นั่นเองเนาะ เราบอกว่า area ของตัวเนี้ยก็คือขนาดของเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v cross กันใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันก็จบแล้วใช่ไหม เอาพิกัด i ไปยกกำลังสอง เอาพิกัด j ไป ยกกำลังสอง แล้วก็เอาพิกัด k ไปยกกำลังสองนะครับ ได้ 289 นะครับ 17 นั่นเองเนาะ ตารางหน่วย ทีนี้มาพูดถึงในส่วนของพื้นที่รูปสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดตามนี้ดูนะ พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย เราจะสังเกตว่าถ้าเกิดเราแบ่งเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมเราจะมีสามเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันสองฝั่ง เราก็เลยต้องหาร2เนาะ เพราะว่าเราต้องการแค่รูปเดียวที่เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหาเวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v แล้วก็เอาไปหาร 2 ใช่ไหมครับ แต่เราได้มาเป็นจุดนะ เราจะทำยังไงให้มันกลายเป็นเวกเตอร์ล่ะ วาดสามเหลี่ยมนะ แล้วก็สมมุติขึ้นมาได้ไหมอ่ะ แล้วก็ให้วิ่งจาก A ไป B แล้วกัน อันนี้คือเวกเตอร์ u ตัวเนี้ยเป็นเวกเตอร์ v ก็คืออะไรครับ ก็คือเวกเตอร์จาก A ไป C นั่นเองเนาะ เราจะหาเวกเตอร์จาก A ไป B ได้ยังไงครับ เราก็เอาจุดปลายลบจุดต้นใช่ไหมครับ จุดปลายคือพิกัด B ใช่ไหมครับ พิกัด B คือตรงนี้ ก็เขียนไปเลยนะ 8 8 ลบ 2 จุดต้นก็คือจุด A นะคือ 0 2 2 กันเลยนะครับ 8 6 ลบ 4 นะ เวกเตอร์ A ไปเวกเตอร์ C กันนะครับ เอาเวกเตอร์ C ก่อนนะ ก็คือเป็น 9 เป็น 12 เป็น 6 นะครับ เพราะว่ามันคือจุดต้นก็คือจุด A นะครับ เป็น 0 2 2 ก็จะได้ตามนี้ 9 10 แล้วก็ 4 เนาะ ซึ่งพูดง่ายๆคือเอาเวกเตอร์ AB ไป cross กับเวกเตอร์ AC เนาะแล้วเราก็หาได้จาก det ของ I J แล้วก็ K นะเอา AB cross AC นะ เพราะพิกัด AB ขึ้นก่อนนะครับ ปรากฏว่าจะได้ตามนี้นะครับ 64i ลบ 68j บวก 26k เนาะแต่ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการใช่ไหมครับ เราต้องหาขนาดของทั้งคู่เนาะ ก็จะได้ตามนี้นะพื้นที่สามเหลี่ยมหาได้จาก1ส่วน2คูณด้วยขนาดของเวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v เนาะ ก็จะได้เท่ากับ9 root 29 หน่วยเป็นตารางหน่วย ก็ปริมาตรก็หาได้จากสูตรนี้เนาะ หา v cross w ก่อนนะ ทำยังไงนะ หา i j แล้วก็ k ใช่ไหม แล้วก็เอาเวกเตอร์ v ลงไปก่อนนะ แล้วก็เอาเวกเตอร์ w นะครับในแถวที่ 3 ก็ k แล้วก็เพิ่มกี่หลักครับ 2 หลักใช่ไหม ได้ i ใช่ไหมครับ ได้ 3j ได้ลบ 2k คูณขึ้นครับผม ลบ 3k ได้ 2i j เนาะ i เนาะ j จะมีทั้งหมด 2 ใช่ไหมครับ k จะมีทั้งหมด 1 ก็จะได้ตามนี้แล้วเนาะ ทีนี้เราเอาไป dot ต่อนะ นี่คือเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v cross เวกเตอร์ w นะ เวลา dot กันก็เอาตำแหน่งไปคูณตำแหน่งนะครับลบ2คูณลบ1ได้ 2 5คูณ2เป็น 10 3คูณ1เป็น 3 เนาะ ได้น่าจะ 15 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นขนาดของตัวนี้นะครับ เราก็ตอบได้เลยนะ เอา 15 ไปใส่ absolute เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตอบ 15 ไปได้เลยใช่ไหมครับ ก็คือเป็น 15 ลูกบาศก์ลูกบาศก์หน่วย